สอง อี แกมมาครับเพิ่งจับแมท โอ้โหร้อนสุดๆครับ วันนี้ สอง อี แกมมาครับต้นใหม่ครับ ใช้สายสัญญาณ อาร์ จี ห้าแปด สายสัญญาณ อาร์ จี ห้าแปด เส้นนี้ แกมมา เดี๋ยวเราวัด เอส วี อาร์ นะตัวเครื่องครับ เครื่องเมกาสตาร์ครับ เมกาสตาร์ที่ความถี่อยู่นี่นะฮะ แสงมันเข้า ตัวเลขเลยกระพริบนะ calibrate กันนะครับ แล้วปุ่ม calibrate อยู่ตรงนี้ตรงกลางนี่นะครับ อาจจะมองไม่ค่อยทันนะครับสังเกตนะ เข็มมันเล็กไปหน่อยครับ นะ calibrate แล้วนะ กดวัด วี พี อาร์ นะครับ แทบไม่กระดิกเลยครับ แทบไม่กระดิกเลยนะ ที่ความถี่ ยี่เจ็ดห้าห้าสี่หกห้าสี่ เดี๋ยวจะลองวัดแบนด์วิดท์นะฮะ ความ ความกว้างความถี่ตอนนี้ยังลงนะครับตอนนี้อยู่ที่เจ็ด ห้าห้าสี่นะฮะดูจากเข็มนะครับ ช่องสิบสองดีนะฮะ จากเข็มนะครับ ขึ้นขึ้นแล้วฮะขึ้นแล้ว อยู่ที่ประมาณหนึ่งจุด สองนะครับที่ความถี่ที่เจ็ดหกแปด แปดห้านะฮะหกแปดห้า ช่องยี่สี่ ที่แรกขึ้นมาหนึ่งจุดสองนะครับหนึ่งจุดสอง จะมองไม่ค่อยชัดนะ เอส ดับเบิลยู อาร์ ขึ้นเรื่อยๆครับ ช่องยี่สิบเก้าช่องสามสิบ เอส ดับเบิลยู อาร์ ขึ้น หนึ่งจุดห้า ครับ ยี่สิบเจ็ด จุดเจ็ดห้าห้า ครับ เจ็ดจุดเจ็ดห้าห้า ลงนะครับ ช่องที่สองแล้วอยู่ช่องที่สองเดี๋ยวลงไปนะว่า bandwidth ความถี่ต่ำกว่า ยี่สิบเจ็ดจุดห้าห้า มันเท่าไหร่นะฮะ ลงครับ ลงความถี่ไปช่อง ยี่สิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ห้า ช่องแปด เอส ดับเบิลยู อาร์ จะขึ้นเรื่อยๆครับ ยี่สิบเจ็ดจุดสี่หกห้า ช่องห้า เอส ดับเบิลยู อาร์ จะอยู่ หนึ่งจุดห้า เปรียบเทียบแล้ว bandwidth ต้นนี้ที่ใช้งานได้เนี่ย ไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่ ไม่กว้าง อันนี้ต้นที่สองครับ ยากิ สอง อี element แกมมา ยากิ สอง element แกมมา ผลงานชิ้นใหม่ครับ